สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เฮาเบิ่งเบื้องหลังเอา เบื้องหลังพ่อใหญ่พริกเป็นมือซุปเปอร์ พอควรเก็บขยะ เตรียมตัวแล้วนะครับ เตรียมตัวเอาของขึ้นรถขยะขึ้นรถ
บ่แม่นสองมัดเพิ่นมา พ่อสองพันเนาะ ของคือนี่เจ็บบ่นี่
เก็บเดี๋ยวค่อยเก็บเจ้าเจ้ามาถือให้เพิ่น
เฮ้ยไอ้คอยมาถือกล้องมานี่ ไอ้คอยถือกล้องคอยบู้ยถือดอก แล้วก็ถ่ายเบิ่งเสียมิ่ง สร้างเอาหยัง ถ่ายเบิ่งมีสีไทยจับกล้องใส่กันเบิ่ง มา เอา เอา
จ้า
สวัสดี
พี่ไอ้บ่มีบางทีไปไปเฮ็ดไปทั่วที่แล้ว
คือสิเก่งแท้พ่อใหญ่พีกเอ้ย คือสิเก่งแท้ เห็นเลขสองศูนย์ก็ว่าเลขสองตัวเดียวเนาะ โอ้ยสมพอแต่บ่ถือจักเที่ยแม่เลขนี่เนาะ เฮ้ย เอิ้นเบิ่งลูกชายเพิ่นนี่ พุ่นเพิ่นโชว์ของอยู่พุ่น
จ้าเอวะนี่ไหม อย่าไปทิ้ง
แม่เพิ่นก็ควักอยู่ไวๆอยู่
ครับมื้อนี้ผมถือกล้องครับผม เอาที่ถือกล้อง ผมมามอบให้จะไหนเนาะเนี่ย
อาให้พ่อน้อมเราถือบัดนี้เจ้าไปเก็บขยะเจ้าลูกชายเจ้า
เนาะผมไปกินอันนี้เนาะ
เดี๋ยวเป็นครับ
ถือเป็น
พวงมาได้
อืม
แต่ที่ ใจหยอกสาวอยู่ หยอกหยอกสาวเนาะ
พุ่นอ่ะเอาโชว์ครับโชว์ ผมอยากไปน้ำครับผมอยากไปน้ำ ถ้าได้เก็บของดีผมเลย
แต่พี่มีการหยอกสาวด้วยนะครับผม
อืม
ยัง กำลังได้อีกเพื่อตั้งให้อีกวะ
แต่แล้วเพิ่นว่าอยากพอทองคำด้วยสิบมัดเป็นแบบ
นี่เพิ่มเพิ่มบ่
แต่แล้วนี่นี่ ให้พ่อทองคำด้วยสิบมัด
เอ๊ะ นั่นเห็นบ่มาเอาเลย
นั่น
เออมาพี่ขอบคุณคนอีก ฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ใดเจ้าไหวผู้ใดไหวพ่อใหญ่พริก
ไป เอฟ ซี ซะเนาะ
ไหว เอฟ ซี
เออที่รัฐเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณ ผมอยากออกครับผมอยากออก
เออ ยังได้สอง
<laughs> เอาถือถือพ่อน้อมถือให้พ่อใหญ่พริกเก็บอันอันของดีลูกชายเพิ่นมาใส่รถนี่
เจ็บอะถือวะลุงหนอมถือกล้องเบานั่นบะ
ถือกล้อง
คนว่า แต่เก็บคนว่าใครอันได้สองคนว่า
เออ
คนสั่งยี่สิบคนว่าใครอันได้สอง
เออ
<laughs>
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ
เบื้องหลัง
ขันบ่ขันบ่อันก็บ่ผิดเนาะ
ทำข่าวคนเลยพี่น้องถือถือ เขาก็ถามไปก่อน ทำข่าวคุณจะไหนเลย ข่าวข่าวข่าว
นี่ อย่าหันมาใส่กันแม่ล่ะ <laughs>
ไปไม่ได้ถือ พอแล้วพอแล้วไม่เอามาพอแล้วพอแล้ว ไป ให้ผมถือบอก
โอ้ สุดยอด ไงทวนทวนเลย อืม
คนขายเนี่ยคอยชื่อทำไม
เจ้าก็ซื้อเอาวะ เจ้าก็ซื้อเอาวะนะน้อม อืม จะเฝ้าไปวะจะเฝ้าไปถามพ่อใหญ่พี่ก่อน พ่อใหญ่พี่เก็บอันบ่ทันแล้วจะเฝ้าถามพ่อใหญ่พี่ก่อน รถผู้ใดน้อมานี่น้อ หลานชายเพิ่นก็อยากไปนำพุ่นอยากเฮ็ดซอย อยากช่วยครับอยากช่วยให้ผมช่วยหน่อยครับพ่อใหญ่พี่ สวัสดีค่ะทางใดน้อโอ้ย อืม อืม อยู่ซื่อๆในถอมิงเอ้ยเด้อหน้าเด้อหลังอยู่เนาะอยู่ซื่อแน่ พุ่น โอ้ยเหล็กเพิ่นสิหักหมดแล้วนั่นนั่น อืม <laughs> ผมอยากออกครับผมอยากออกผมหาทางออกไม่ได้ครับ ถาผมแน่ครับถาผมแน่ผมจะไปน้ำครับ ผมจะไปด้วยครับผมจะไปด้วย
แล้วไปผู้ใหญ่เอาไปกวดบ่ เอามาขี่เอามาให้หมด
เอ๊ะเอาไปใส่ให้หมดก่อนไปหยังเนาะ ถาเพิ่นก่อนถาเพิ่นก่อน เอ้า แม่คู่โบตัวนั้น บัดดีค่ะแม่คู่โบตัวนี้บารถผู้ใดเนี่ย แม่ครูโบนะคะ มาหาลูกชายมาหาเพื่อนๆเดอะแก๊งนะครับ ก็คือบ่เอาขาดไปกวดแหน่
วิ่งเมา
คือได้มาเนาะค่ะแม่
ว่างๆค่ะมื้อนี้
ว่างโอ้ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับก่อน
หายดอกย่านกิน
สวัสดีครับ บ่ว่ากระช่างน่ะใบหนึ่งบ่เห็นเลย <laughs> ครับผม
หายดอกย่านกินมุนแล้วเนาะ
ครับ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 อืม
จะไปหาอยู่เฮือน
ค่ะ
จะไปหาอยู่เฮือน
ครับครับ
พี่ลง
ครับอุ๊ยอุ๊ย <laughs> หลง
เอาบน
ขอขอบคุณในแม่ เอฟ ซี นะคะขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ขอจบคลิปน่ารักไปเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ